สวัสดีครับ วันนี้พบกับต้าจิ๋วนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศการแข่งเรือ ห้าสิบห้า ฝีพาย จังหวัดนครพนมนะครับ ในงานไหลเรือไฟนะครับ มาดูบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ชัยเทือกตาถานะครับอาจารย์วุฒิพงศ์นะครับคันธิยงอาจารย์ชัยวสินทร์มานะดีนะครับที่วันนี้ท่าน พลตำรวจเอกอดุลนะครับแสงสีแก้วท่านก็ทักทายนะครับกับทีม
ว่าถ้าเกิดเรา ว่าถ้าเกิดเราว่ายตรงๆมาเรือมันจะตี
ครับตอนนี้พี่น้อง นะครับ ชาวจังหวัดนครพนมนะครับก็พูดคุย
ใช่เหรอ มึงเขาก้มทำไมวะ
จ๋าพ่อแม่พี่น้องชาวเอาสอปปลาวจ๋าเรือออกมาคู่นี้กว่าจะออกออกยากออกเย็นเหลือเกินเพราะว่าท่านประธานในพิธีนี่ก็รอชมอยู่เก่งแล้วแล้วเก่งอีกท่านผู้ว่าราชการวันชัยจันทร์และก็ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านรอชมอยู่โดยเฉพาะท่านนายกนิวัฒน์เจียวิเลียบุญญาท่านรองโชคดีบังคลาคีรีท่านรองวัฒนศักดิ์เจียวิเลียบุญญาท่านรองเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขโดยเฉพาะท่านรองปลัดอุบลรัตน์ชัยพานิชผู้ดูแลผู้ดูแลโครงการนี้เอาเอาแล้วว่าแข่งให้มาขนาดนี้ดูที่ว่ากว่าจะออกออกได้ออกยากออกเย็นเหมือนสาวออกลูกแรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ใช่สาวๆเอาแล้วเที่ยวนี้ฟัดกันดัวเดียวดัวเดียวแบบนี้จะพออผู้ไหวจะพอผู้ไหวจะทำได้ไม่ได้กับว่าล็อกน้ำล็อกน้ำที่สองว่าไงเทเทสิริพรไว้ไว้ท่านผู้ใหญ่เลนูจากเมืองท่าแขกบอกสู้หรือว่าเป็นคนไทยก็ต้องสู้เอาแล้วจะพอพอผู้ไหวกับล็อกน้ำที่หนึ่งแชมป์เก่าในนามพยา พยาสีโคตรจะดีตลอดปลอดภัยหรือไม่ดีแน่คุณนครนาคราชไทยน้ำพิษหลุดเฟรมไปแล้วหลุดเฟรมไปแล้วพอแม่พี่น้องชาวมหาชาติไปดูเที่ยวนี้จะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันตามสายตาร่องน้ำที่หนึ่งในนั้นนางพญานางพญาสีโคตรวัดประการอำเภอภายในแจดีดูติดตามมาด้วยรองสพผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามจะไปตามมาหลุดที่ว่าร่องน้ำที่สองนั้นเท สิริพรเทสิริพรนั้นหลุดเลยเว้ยว่าแล้วนางพญานางพญาสีโคตรจะไปแรงแซงหนีได้หรือไม่มาดูขุนขุนขุนนครนาคราชขุนนครนาคราชอยู่ร่องน้ำที่ร่องเริ่มจะกอดเลยขุนนครนาคราชเริ่มจะกอดตอนนี้นำมาบานตะเลเตอร์นำมาบานตะเลเตอร์เลยร่องน้ำที่หนึ่งนางพญาสีโคตรนางพญาสีโคตรจะไปแรงแซงอยู่เจ้าพ่อผู้ไหวร่องน้ำที่สามเริ่มจะกอดเลยผู้ไหวเริ่มจะกอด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 ได้แสงได้หรือไม่ได้
ได้แสงได้ไม่ได้เอาเลยต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปดูก็จะมาเรือแข่งเจ้านางพญา พญาสีก็ตีตีกับก่อนเอาเลยว่าวัดวัดกันวัดวัดกันวัดกันวัดกันต่อโตวิชาทีสิงกับก่อนจะทำไม่ได้ไม่ได้เลยต้องทิ้งนะแทบสิริพรสิริพรสิริพรจันต่อปปลาว มือแพ้แพ้แกจะมวยจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้เจ้าพ่อเอาผู้ไหวถ้าพ่อผู้ไหวถ้าพ่อผู้ไหวทันสุริขันติยาบอกว่าเฮ้ยไอ้เที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวนี้ต้องดีต้องดีต้องมีคุณนครราชราชไทยแลนด์ไทยแลนด์ติดคนมหานาจะดีพ้นหรือไม่พ้น
หนีพ้นไม่พ้นและจะพายนำมาแชมป์เจ้านางพญาศรีโคตรนางพญาศรีโคตรร่องน้ำที่หนึ่งจะพายแรงแซงอยู่ตามมาด้วยเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามเริ่มจะพายมาแต่ขุนพนมขุนพนมตากราชัยนะคุณอยู่ร่องน้ำที่สี่เริ่มจะกอดกันไว้ขุนพนมเริ่มจะแตงแล้วขุนพนมเริ่มจะแตงจากพ่อพ่อผู้ไหวผู้ไหวก็ไม่สนใจนะครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างต่างพายตอนนี้กอดคอกันด้วยขุนพนมราคาขุนพนมราคาเริ่มจะกอดคอผู้ไหวแล้วตอนนี้ผู้ไหวยังตามอยู่แต่ไปก่อนนั่นคือพญาศรีโคตรทางพญาศรีโคตรพิมพ์กิตบอลสอทอวิชาตนิตโลบอกว่าภายแรงแซงหนีแล้วจ้า
เล็กนั้นพญาพญาสีโคตรแชมป์เก่าวัดกลางผาไทยออกมาเป็นลำแรกเดี๋ยวจะเข้าในสายคอตะวับแล้วเขาพอพอผู้ไหวกันอัศวินคุณประดมนักราชว่ายังไงนักราชผู้ไหวมาแอบตีผู้ไหวเอาไปอาสีโคตรดีเข้าในไหวมาดูมาดูผู้ไหวเอาเพชรสิริพรเพชรสิริพรกับคุณประดมสิริพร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 
ท่าน
เอาเส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทุกทีมครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอผลการตัดสินนะครับ